คือเอาจริงๆนะ ฉันก็พูดไปหลายคลิปมากๆสำหรับเตือนภัยสาวไทยที่จะมาที่ตุรกีว่าฮื้อระวังน้องกันดีๆนะคะ เพราะว่าเธอมาตุรกีแล้วเธอโดนจับนี่มันบ่คุ้มกันนะ คือวันเนี้ยสาวไทยโดนจับแหมแล้ว สิบเก้า กิโลค่ะทุกคน โดนที่ตุรกีแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แบบว่าถามมาจุกๆเลยว่าทำไมตำรวจที่ไทยไม่ตรวจสอบอะไรเลย เจ้าหน้าที่สนามบินที่ไทยไม่ตรวจสอบอะไรเลย ทำไมถึงปล่อยออกมาได้ คือเราเป็นคนไทยมันก็จุกนะทุกคน มันรู้สึกจุกเลยนะว่า เออ เนาะ ทำไมถึงปล่อยออกมาได้ เจ้าที่สนามบินทำไมไม่ตรวจสอบ แล้วทำไมที่ตุรกีเขาถึงตรวจสอบเจอกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเสียชื่อเสียงเสียชื่อประเทศไทยมากๆเลยนะ เธอบ้านเรามันถูกกฎหมายโอเค มันไม่มีปัญหาแต่ที่นี่มันไม่ถูกกฎหมายนะคะ พูดจนปากเปียกปากแฉะพูดเป็นร้อยคลิป พูดเป็นพันคลิป พูดจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แต่ก็มีสาวไทยโดนกันประจำ โดนเพราะว่าตั้งใจหรือโดนเพราะว่าไม่รู้หรือโดนเพราะอะไรมันไม่รู้อะค่ะตรงเนี้ย แต่มาถึงคุณโดนที่นี่ก็คือเท่ากับโดนนะคะ ติดคุกอย่างเดียวนะคะ ติดคุกอย่างเดียวไม่มีการให้อภัยไม่มีปรับไม่มีอะไรอย่างเดียวอย่างนั้นนะคะ ติดคุกค่ะ บอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะทุกคน ยี่สิบสามสิบ ปีมาติดคุกที่ตุรกีมันไม่คุ้มเด้อ ฉันไม่รู้นะว่าบ้านนี้มันจะแบนคำคำไหน แต่ว่าอยากมาเตือนสาวไทย คืออยากมาเตือนมากๆเลย แบบไม่รู้ว่ามันจะอะไรดันคลิปดันฟีดไหม แต่ว่าอยากให้มันดันจริงๆนะ บอกแบบอยากให้คนไทยแบบลืมหูลืมตาจะมาที่ตุรกีก็ตรวจสอบให้มันดีค่ะทุกคน สมมุติมีผู้ชายฝากของมาให้หิ้วเนี่ย ตรวจให้มันดี ถึงแม้ว่าจะเป็นตุ๊กตา ถึงแม้จะเป็นกาแฟ มันจะเป็นอะไรก็ตามที่มันอยู่นะ อย่างนั้นให้เธอแกะดูค่ะ แค่แกะดูมันไม่เสียหายหรอกนะคะ แกะดูมันมีอะไรอยู่ข้างใน ให้มันรู้ให้มันชัดก่อนที่จะเอามานะคะ อย่ารับมาโดยที่ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน มันโดนมาแล้วมันไม่คุ้ม พูดคำเดียวว่ามันไม่คุ้มนะคะ